สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูบัวอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์กัน สำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะก็คือเศษสี่ส่วนเก้าคูณกับเศษหกส่วนสิบนะคะ อ่ะเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นการคูณเศษส่วนนะคะ เราจะนำเศษคูณเศษนะคะ ส่วนคูณส่วน แบบนี้นะคะ วิธีแรกนะคะ เราก็จะนำเศษคูณกับเศษนะคะ ก็คือสี่คูณกับหกนั่นเอง แล้วก็นำเก้านะคะ คูณกับสิบ ก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ ไม่ต้องทำเศษ ไม่ ไม่ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ เราสามารถคูณกันเลยนะคะ สี่คูณหกนะคะ สี่ หก ยี่สิบสี่นะคะ เก้า สิบ เป็นเก้า สิบ ทีนี้ค่ะเราจะทำนะคะ เศษยี่สิบสี่ส่วนเก้าสิบนะคะ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ อ่า ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราก็มาดูกันนะคะว่า จำนวนอะไรนะคะที่หารทั้งสิบ อ่า ยี่สิบสี่ และเก้าสิบลงตัว มีไหมคะ มาดูนะคะว่าจะมีจำนวนอะไรที่หารทั้ง ยี่สิบสี่ และ เก้าสิบ ลงตัว อ่ะ ใช้เป็นจำนวน หก นะคะ ก็มาหารทั้งเศษและส่วน ยี่สิบสี่ นะคะ หาร หก หก คูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ ก็ หก สี่ ยี่สิบสี่ นะคะ หก อะไรได้ เก้าสิบ หกสิบห้า ได้ เก้าสิบ นะคะ ก็จะเหลือเศษสี่ส่วนสิบห้า เศษสี่ส่วนสิบห้าค่ะ มีจำนวนอะไรไหมคะที่หารทั้งสี่และสิบห้าลงตัว ไม่มีนะคะ ดังนั้นเศษสี่ส่วนสิบห้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราสามารถตอบได้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เศษหนึ่ง ส่วนสาม คูณเศษสามส่วนห้าคูณทั้งเศษและส่วน ทีนี้นะคะ เด็กๆจะเอามาคูณกันก่อนก็ได้ หรือว่าเด็กๆบางคนนะคะ จะลดขั้นตอนโดยการนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เอามาตัดกันหรือว่าหารกัน เราก็มาพิจารณานะคะว่าเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับเศษสามส่วนสี่อะค่ะ กรอบนี้ค่ะ มีจำนวนอะไรที่สามารถตัดกันได้คะ เราก็จะตัดกันเลยเพื่อจะง่ายต่อการคูณ อ่า ที่สามารถตัดกันได้ก็คือ สาม กับ สาม ใช่ไหมคะ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ สาม กับ สาม ก็ตัดหายไปเหลือแค่หนึ่ง จากนั้นเราก็จะง่ายมากนะคะในการที่เราจะคูณกัน มันก็จะง่ายขึ้นกว่าเดิม ก็จะเหลือ หนึ่ง คูณ หนึ่ง หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง หนึ่ง คูณ ห้า ได้ ห้า อ่า เสร็จเรียบร้อยแค่นี้ค่ะ ข้อนี้ ตอบเศษหนึ่งส่วนห้าค่ะ ต่อมาข้อที่สอง เศษหกนะคะ ส่วนเจ็ดคูณกับเศษสองส่วนสาม ข้อนี้ค่ะ เราก็มาพิจารณากันค่ะว่าเราจะสามารถตัดอะไรได้บ้าง อ่า เราก็จะตัด สาม กับ หก นะคะ ตัด สาม กับ หก ใช้อะไรตัดนะคะ ใช้ สาม ก็ได้ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก นะคะ ก็จะเหลืออะไรคะ สอง คูณกับ สอง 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 สี่ เจ็ด ก็จะคูณกับ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะคะ ตอบเศษสี่ส่วนเจ็ดเป็นคำตอบนะคะ ถัดมาข้อที่สาม เศษสามส่วนแปดนะคะ คูณกับเศษสองส่วนเก้า อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็มารู้ว่าอะไรที่สามารถตัดกันได้ เริ่มแรกเราจะมาตัด สาม กับ เก้า ก่อน สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า ถัดมาอะไรอีกคะที่สามารถตัดกันได้ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด อ่า ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันจะง่ายต่อการที่เราจะมาคูณกันใช่ไหมคะ ข้างบนก็จะเหลือแค่ หนึ่ง คูณกับ หนึ่ง หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง นะคะ ด้านล่างก็จะเหลือ สี่ คูณกับ สาม นะคะ อ่า เห็นไหมคะว่ามันก็จะง่ายมากขึ้นในการที่เราจะคูณนะคะ สี่ สาม สิบสอง ตอบนะคะ เศษหนึ่งส่วนสิบสอง แค่นี้ค่ะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ข้อที่สี่ เศษห้าส่วนสิบสองคูณกับเศษเก้าส่วนสิบนะเรามาพิจารณากันนะคะว่าอะไรที่สามารถตัดกันได้เราก็จะตัดกันไปก่อน เพื่อที่มันจะง่ายต่อการที่เราจะนำไปคูณกัน เริ่มแรกจะนำห้ากับสิบตัดกันก่อนนะคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ นะคะ ทีนี้ค่ะ เก้ากับ อ่า สิบสอง ตัดกันได้ไหมคะ ตัดได้โดยเอาแม่สามนะคะ เอาแม่สามตัดก็คือ สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง เห็นไหมคะ ทีนี้ก็จะง่ายมากขึ้น เราก็จะนำมาคูณกัน ก็จะเหลือแค่หนึ่งคูณกับสาม หนึ่งคูณสามได้สาม สี่ สอง แปด อ่า ตอบนะคะ เศษสามส่วนแปดเป็นคำตอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับการคูณ อ่า เศษส่วนกับเศษส่วนก็จะง่ายนะคะ ง่ายมากๆ ง่ายกว่าการบวกแล้วก็การลบนะคะ เพียงแค่เรานะคะนำเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน หรือว่าถ้าสามารถตัดกันได้ก็ตัดกันก่อนเลยก็ได้เพื่อความง่ายที่เราจะไปคูณกันเนาะค่ะโอเคนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ